สนับสนุนโดย เย็นฉ่ำประหยัดไฟต้อง แอร์ แอล จี
ใบสีม่วงเนี่ยคนที่ชอบใบสีเขียวเนี่ยพรรคที่ใช่เออไม่ลืมละ สวัสดีจากฝนฟ้าอากาศกับยายบีเองนะจ๊ะยายตื่นเต้นมากเลยพรุ่งนี้สิบสี่พฤษภาคมยายจะได้ไปเลือกตั้งแล้วจ้ะส่วนลูกๆหลานๆยายเขาก็กังวลกันว่ายายเนี่ยจะจำสลับจำผิดจำถูกก็เลยให้ยายท่องเลยใบสีม่วงเนี่ยเลือกสอสอที่เราชอบใบสีเขียวเลือกพรรคที่ใช่พอกาเสร็จปุ๊บหยอดใส่หีบให้เรียบร้อยเป็นอันเรียบร้อยแล้วละและอย่างที่ยายไม่ลืมเลยนะนี่ยายเตรียมร่มไว้เลยเพราะว่ายายดูฝนฟ้าอากาศเขาบอกว่าฝนจะตกแน่นอนในหลายๆพื้นที่เนี่ยและที่เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าพายุไซโคลนโมคาทวีกำลังแรงขึ้นและคาดว่าในวันพรุ่งนี้จะเคลื่อนปกคลุมประเทศเมียนมาค่ะส่งผลกระทบโดยตรงต่อบริเวณดังกล่าวเลยนะคะแต่ว่าในส่วนของประเทศไทยจะส่งผลกระทบโดยอ้อมค่ะก็คือจะทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องตกหนักได้ในบางแห่งนะคะบริเวณภาคเหนืออีสานภาคกลางและภาคตะวันออกนอกจากนี้ค่ะยังส่งผลให้ทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะจ๊ะยายบอกแล้วว่าฝนตกแน่นอนเลยในหลายพื้นที่มันตกได้แค่ไหนเดี๋ยวยายพาไปดูพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะจ๊ะนี่ภาคเหนือฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะหลานตกที่ไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะทั้งที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ต้องระวังฝนตกหนักเกือบทุกจังหวัดเลยนะคะภาคกลางฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักได้ที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีและกาญจนบุรีภาคตะวันออกฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะส่วนมากตกหนักที่นครนายกและปราจีนบุรีทะเลคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะตกได้แถวแถวเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ทะเลคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรค่ะส่วนฝั่งอันดามันอากาศร้อนในตอนกลางวันทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ พรุ่งนี้ สิบสี่ พฤษภาคมอย่าลืมนะจ๊ะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่านอนหลับทับสิทธิ์เด็ดขาดเลยส่วนลูกๆหลานๆท่านไหนจะพาคนเฒ่าคนแก่ไปนะเออนอกจากพกร่มแล้วบางทีคืออาจจะไปเจออากาศร้อนก็พกน้ำพกอะไรไปหน่อยนะให้ยายแกจิบๆกันหน่อยเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงเออและอีกอย่างหนึ่งนะอย่าลืมนะก่อนเข้าไปกากบาใช้สิทธิ์กันเนี่ยอย่าลืมไปดูหมายเลขที่กระดานก่อนเข้าคูหาจะได้ไม่สับสนด้วยส่วนตอนนี้ยายรู้สึก <laughs> ห่วงนอนแล้วขอนอนแล้วกันตื่นมาจะได้ไปเลือกตั้งแต่เช้าเลยลาเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้า อย่าลืมนะจ๊ะเลือกตั้งหกหกวาระคนไทยต้องไปใช้สิทธิ์ยายนอนก่อนดีกว่าละง่วงแล้วเธอ